ส่วนวันนี้ค่ะมีการประชุมวุฒิสภาเพื่ออภิปรายทั่วไปรัฐบาลนะคะ ในส่วนของทางสวที่เขาจี้ถามรัฐบาล เรื่องของการพักโทษนายทักษิณชินวัตรบอกว่ามันสะท้อนถึงความไม่เท่าเทียมหรือเปล่า เพราะมองว่านักโทษในส่วนอื่นๆเขาจะได้เงื่อนไขพิเศษนี้หรือเปล่า ในส่วนนี้ค่ะทางสวได้มีการจี้ถามถึงความไม่เท่าเทียมในกระบวนการยุติธรรม โดยวันนี้ค่ะคุณสรทันเหมพิพัฒน์ค่ะ ไปเกาะติดการประชุมอภิปรายรัฐบาลทั่วไปที่อาคารรัฐสภาค่ะมีรายงานบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ ติดตามได้กับคุณสรทันค่ะ
การอภิปรายทั่วไปของวุฒิสภาตลอดช่วงบ่ายมานี้นะครับก็มีการมุ่งประเด็นในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมครับซึ่งได้มีการซักถามจากสมาชิกวุฒิสภาในเรื่องของที่รัฐบาลนั้นดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมในหลายขั้นตอนนั้นถูกต้องหรือไม่ครับ การประชุมวุฒิสภาในช่วงบ่ายเป็นต้นมาครับสวยังคงตั้งประเด็นต่อการบริหารงานของรัฐบาลอย่างต่อเนื่องโดยโดยสวสมชายแสวงการครับก็ได้ตั้งประเด็นถามต่อกระบวนการยุติธรรมซึ่งมองว่าขณะนี้กำลังเสื่อมวิกฤตในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมโดยนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้ารัฐบาลก็ต้องมีส่วนที่จะต้องรับผิดชอบเพราะกลุ่มทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งนักโทษกว่า สองแสน คนที่อยู่ในเรือนจำกลับไม่ได้รับสิทธิ์ในกระบวนการยุติธรรมเท่าที่ควรนอกจากนี้ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้เคยบอกอีกว่าหน้าที่การพิพากษาเป็นเรื่องของศาลอำนาจบริหารโทษเป็นเรื่องของกรมราชทัณฑ์จึงสรุปว่าควรที่จะยุบสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือสำนักงานอัยการหรืออีกหลายหน่วยงานด้วยหรือไม่พร้อมยกตัวอย่างในบางคดีที่มีโทษกว่า ห้าสิบ ปีมีการใช้สิทธิ์ลดโทษแม้จะเป็นไปตามกฎหมายก็ตามแต่นักโทษบางคดีก็ได้รับสิทธิพิเศษภายในหนึ่งปีได้มีการปรับลดอัตราโทษถึงสามครั้งหากมีการอ้างในลักษณะนี้ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องให้มีกระบวนการของศาลมาตัดสินก็ได้นอกจากนี้นายสมชายอยากได้ยังได้ยกตัวอย่างกรณีที่นายทักษิณอ้างอาการป่วยระหว่างการรับโทษจนได้ลดโทษเหลือหนึ่งปีอาจเป็นการสะท้อนอะไรบางอย่างในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมที่นักโทษหลายคนไม่ได้รับสิทธิ์เหมือนกันไปฟังเสียงของนายสมชายครับ
เอาข้อหนึ่งข้อสองวงเล็บหนึ่งพอครับ ให้เจ้าพนักงานเรือนจำพาผู้ต้องขังคนนั้นอันนี้ผมไม่เอ่ยนะรักษาตัวป่วยนะไปและกลับในวันเดียวกัน ไม่มีหรอกครับที่มาอ้างกันว่าหนึ่งร้อยยี่สิบวันแต่มีเหตุจำเป็นเขาก็เขียนไว้ในข้อเจ็ดในเอกสารฉบับเดียวกันที่มาอ้างกับผมเนี่ยนะครับอ้างกับกรรมาธิการ ก็คือจะต้องได้รับอนุญาต นะครับ สามสิบวัน ขอความเห็นจากอธิบดี และหลักฐานทางการแพทย์ ที่เกี่ยวข้อง เกินหกสิบวันขอความเห็นชอบอธิบดีพร้อมความเห็นแพทย์หลักฐานและหลักฐานที่เกี่ยวข้องและรายงานให้ปลัดกระทรวงทราบ เกินหนึ่งร้อยยี่สิบวันให้มีหนังสือขอความเห็นชอบจากอธิบดี พร้อมความเห็นแพทย์ผู้รักษา และรายงานให้รัฐมนตรีทราบสรุปว่าท่านรัฐมนตรีทราบแล้วนะ
จากนั้นได้มีการอภิปรายจากนายถวิล เปลี่ยนศรีที่มองนโยบายเรื่องของกระบวนการยุติธรรมของรัฐบาลค่อนข้างสวยหรูแต่ความจริงรัฐบาลนี้ไม่ได้มีได้มีการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หลายอย่างทำให้กระบวนการยุติธรรมมีปัญหาซึ่งกรณีที่เด่นชัดที่สุดก็คือกรณีของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรที่หลบหนีคดีไปต่างประเทศอยู่หลายปีและได้กลับมาประเทศไทยเพื่อเข้ากระบวนการยุติธรรมหากมองในหลักการก็เห็นว่าเป็นเรื่องที่ดีหากกลับมารับโทษและการเข้าเรือนจำนั้นก็คิดว่าทุกอย่างจะจบแต่ก็พบเรื่องแปลกในหลายประเด็นซึ่งก็คือการได้รับสิทธิ์มากมายในการเว้นโทษจนขณะนี้ได้ออกมาใช้ชีวิตนอกเรือนจำเหมือนไม่ใช่คนที่กำลังป่วยและไม่ใช่คนที่เป็นนักโทษทำให้สังคมตั้งคำถามอย่างหนักว่ากระบวนการยุติธรรมที่ถูกต้องนั้นกำลังถูกบิดเบี้ยวหรือไม่ครับ ซึ่งขณะนี้นะครับการอภิปรายของสวนั้นก็ยังคงดำเนินอย่างต่อเนื่องนะครับโดยคาดว่าผู้อภิปรายนั้นน่าจะเหลือประมาณสิบห้าคนดังนั้นการอภิปรายทั่วไปของสวครับคาดว่าน่าจะเสร็จสิ้นในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาของวันนี้ครับ